ถ้าภายในของเราสั่นสะเทือน ด้วยพลังงาน มากพอในสิ่งที่เราปรารถนา นั่งอยู่เฉยๆก็สำเร็จ เรื่องจริง สำเร็จยังไง ก็เพราะเราเลือกไง เราเลือกที่จะสั่นสะเทือนอยู่ในระดับพลังงานระดับนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้พลังงานที่เรามองไม่เห็นนะมันเยอะเลยแล้วมันอยู่ในย่านความถี่ที่มันความถี่เดียวกันมันก็วิ่งเข้ามาหาเราเองด้วย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแม้แต่อยู่บนหน้าจอเนี่ยจ้องหน้าจออิเล็กทรอนิกส์อยู่เนี่ยมันก็มาได้ เชื่อยังล่ะ ไม่งั้นทุกคนจะมา นั่งเห็นครูดีมพร่ำพูดอยู่ตรงนี้ไหมอะ ถ้าพลังงานไม่ตรงกัน ถามจริงอะ มันก็เลื่อนผ่านไปแล้วสิ ทุกคนที่ยังสบตาครูดีมอยู่ตรงนี้คือคนที่พลังงานมันใช่ไง แต่ถ้าไม่ใช่เราเสียดายไหมไม่ก็มันไม่ใช่ไง เราพยายามเอากายภาพเข้ามาพลังงานไม่ตรงกันมันก็ไม่ใช่อยู่ดีแหละแล้วไม่มีเรื่องที่ต้องน่ากังวล ไม่มีเรื่องที่จะต้องพยายาม ไม่มีเรื่องที่จะต้อง <laughs> อะไรเลยอะเนี่ย ที่คนนี้ครูดีมแบบตั้งใจมาพูดคุยธรรมดาแต่คราวนี้พลังงานมันมีไงมันก็เป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่ครูดีมพูดนะครูดีมท้าเลยนะ ต่อให้คุณไปอยู่ในกลุ่มไหนต่อให้คุณไปร่ำเรียนวิชาไหนๆอลังการแค่ไหนเขาพูดอยู่แค่ที่ครูดีมพูดนี่แหละ สุดท้ายแล้วมันจะอยู่แค่นี้เลยความหมายมันอยู่แค่นี้เลยว่า เราเท่านั้น พลังงานในตัวเราเองเท่านั้นที่จะเลือกอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้เพราะเราเกิดมาจากความสมบูรณ์แบบพร้อมอยู่แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราเลือก มาอยู่ใน ยานพาหนะแบบไหนและต้องเล่นเกมอะไร แล้วเมื่อเรารู้แล้วอ่ะ ที่เรายังต้องเล่นเกมไปกับเขาอยู่วิ่งตามกิจกรรมของมนุษย์อยู่เพราะว่าเรายังไม่รู้จักตัวเองเรายังไม่รู้ว่าเฮ้ยข้างในเราคือคนนี้นี่หว่าแล้วนี่คือก้อนพลังงานของเราเป็นแบบนี้นี่หว่า เราก็จะเล่นไปตามกิจกรรม เกมของมนุษย์ แต่พอเรารู้จักตัวเองถามว่าเราเลิกเล่นเกมนั้นไหมไม่เลิกเราก็ยังเล่นได้แต่เราเล่นในแบบที่เรารู้แล้วไง เราจะไม่หลงไหลไปกับอะไรเลย คือเราจะเลือกได้เลือกเล่นได้เลือกหยุดได้เลือกจังหวะได้หมดเลยเลือกจังหวะของตัวเองได้หมดเลย แล้วเราจะไร้กังวลไม่ว่าเราจะต้องหกล้มบ้างเราจะต้องผิดพลาดแต่เราจะรู้อยู่ว่าไอ้ตัวเราเป็นใครพลังงานเราอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครมาฟังครูดีมนะให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองว่าจริงๆแล้วเรายิ่งใหญ่ขนาดไหน ลองบอกว่าฉันจะทำไอ้นี่ฉันจะเป็นตรงเนี้ยมันเป็นเลยอ่ะ บางเรื่องมันมหัศจรรย์ขนาดว่าเหมือนเสกได้จริงๆนะที่เขาบอกว่ามันเสกได้มันเสกได้จริงๆอ่ะ ครูดิมเคยลองของกับตัวเองเหมือนกันอยากกินอะไรอย่าง มันก็มาจริงอะมาไงไม่รู้ เนี่ยครูดิมแบบ เนี่ยอย่างตอนนี้แบบเรื่องต้นไม้เนี่ยครูดิมพยายามไม่ตามกระแสเขานะ ครูดิมไม่เป็นคนมนุษย์ที่ไม่ค่อยตามกระแสอะไร แต่คนนี้ครูดิมเป็นคนชอบปลูกเป็นคนชอบต้นไม้โดยส่วนตัวโดยจิตวิญญาณอยู่แล้วไง มันก็ดึงดูดมาจนได้แหละอันนี้มันมีอยู่ไงอันนี้ก็ มันก็เชื่อมโยงมาน่ะ นั่งอยู่เฉยๆน่ะมาอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้น่ะ หรือ สวนครูดีมกันใหญ่เลยแล้วก็เอาต้นนั้นเอาต้นนี้แล้วก็เอาเงินมาวางให้อ่ะ ปกติครูดีมแจกฟรีครูดีมไม่ได้สนใจอะไรมันใช่ไหม ตอนนี้ก็มาขุดโน่นหักไอ้นี่แบ่งไอ้นั่นกันแล้วก็เอาตังมาวางให้เฉยๆอ่ะ มาไงมั้ย ก็เหมือนครูดีมออกมาพูดคุยมาส่งต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรเข้ามาสอดร้อยอยู่ตลอดเวลาเลยแม้กระทั่งอยู่ดีๆเนี่ยครูดิมได้หนังสือภาพขึ้นมาเล่ม ที่เป็นหนังสือระดับจิตวิญญาณซึ่งครูดิมเต็มใจปกตินะ มันมีหนังสืออยู่หลายปกที่รออยู่เนาะแต่มันออกมาไม่ได้เพราะว่าครูดิมอะไรที่มันไม่เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณพลังงานครูดิมจะไม่ปล่อยมันออกมาเลยจนกว่ามันจะถึงเวลาของมันเนี่ยอย่าง ตอนนี้ออกมาเล่มเดี๋ยวมันก็ต้องออกมา2 3 4ใช่ไหมเพราะมันออกมาแล้วไง เพราะครูดิม มันออกมาง่ายเพราะว่า ครูดิมมีสมุดภาพสมุดสำหรับวาดภาพครูดิมซื้อเป็นเล่มไว้เลย ไม่ได้เอาเข้ามาในห้องนี้เนาะ มันเป็นเล่มไว้เลยนะ แต่เป็นกระดาษวาดภาพแหละแต่มันเขาทำมาเป็นเล่มคล้ายๆเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเลย ครูดิมชอบเขียนด้วยใช่ไหมครูดิมก็จะวาดรูปไป สักครึ่งหนึ่งของหน้าอีกด้านก็วาดเขียนเป็นบทความไว้อะไรอย่างเงี้ยณวันที่วาด ก็ทำอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันหมดเล่ม พอมันครบเล่มมันก็ได้รูปประมาณ30กว่าภาพกับอีก30บทความ พร้อมลายเซ็นของตัวเองวันที่วันนั้น มันก็เป็นไดอารี่ที่มีภาพด้วยมีบทความด้วยมีอารมณ์ความรู้สึกอยู่ตรงนั้น แล้ววันนี้ครูดิมก็แค่ เอามันมาทำเป็นเล่ม โดยที่เล่ม original ก็ยังอยู่ครูดิมแต่เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากได้ครูดิมก็เอาไป ก๊อปปี้อ่ะไปก๊อปปี้ใส่กระดาษดีๆทำปกขึ้นมา ครูดรีมจะมีหนังสือสักกี่เล่มก็ได้ถูกไหมโดยที่มี original แล้วเล่มหนึ่งโดยที่มันเกิดขึ้นมาจากความสุขของเราอะ ความสุขในช่วงเวลาหนึ่งของเราอะ โดยที่ไม่ต้องไปโอ้ยเขียนหนังสือเขียนหนังสืออย่างที่เขาทำกันไปเข้าโรงพิมพ์อะไรไม่ต้องเลย ง่ายไหม นี่เขาเรียกว่าหนังสือระดับจิตวิญญาณไงมันออกมาจากพลังงาน เพราะฉะนั้นมันก็ส่งต่อไปแบบพลังงานอะไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปผ่านบรรณาธิการ ให้เขาปรูฟให้เขาตรวจสอบให้เขาแก้ไขแล้วแก้ไขอีก แล้วก็บางทีก็เขียนเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาที่มันไม่ใช่จิตวิญญาณของเราอ่ะโอ้โหครูดรีมเป็นนักเขียนครูดรีมรู้ดีประสบการณ์แบบเนี้ย ถ้าเราไม่พิมพ์เอง print on demand เองเนี่ย เราต้องเข้าสำนักพิมพ์เนี่ยเรื่องเยอะ แก้ไขตรงโน้นแก้ไขแก้ไขซะจนไม่เป็นตัวเองยิ่งเป็นบทกวีนะครูดรีมเลิกเลยอ่ะ ครูดรีมเคยเขียนบทกวีส่งตามที่ต่างๆกวีเขาจะมีคำเฉพาะของเขา สัมผัสนอกสัมผัสในหรือแม้แต่คำที่เขาเลือกใช้ เขาจะไม่ใช้คำตรงๆอย่างที่ เป็นภาษาร้อยแก้วใช่ไหมภาษากวี เขาจะอุปมาอุปไมย คราวนี้คนที่มาปรูฟงานเราคนที่มาอะไรงานของเราเขาไม่เก็ตนะเขาไม่ได้เป็นกวีอ่ะ เขา inner เขาไม่ได้อย่างเราอ่ะเขาก็ไปแก้ไขคำของเราเพี้ยนหมดเลยตั้งแต่นั้นครูดรีมเลิกส่งงานของครูดรีมเข้าสำนักพิมพ์ใดๆหรือให้ใครมาการันตีงานของครูดรีม ถ้าครูดรีมจะส่งต่อครูดรีมจะ ออกไปจากตัวเองโดยตรงไปเลย ถ้าใครพลังงานเดียวกันเขาก็มารับเอาไปไม่ใช่ก็ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้น สำนักพิมพ์ไหนที่จิตวิญญาณไม่สอดคล้องกันก็ไม่ได้สัมผัสงานของครูดรีมอยู่แล้ว เพราะครูดรีมก็มีสำนักพิมพ์ของตัวเองอยู่แล้วสำนักพิมพ์ทอฝันเพราะฉะนั้นไม่ต้องไป อะไรกับใคร เนี่ยเล่มนี้ที่จะออกก็เป็นสำนักพิมพ์ทอฝันเหมือนกันเนาะ ถ้าใครอยากได้หนังสือแนวพลังงานล้ำๆอย่าง หนังสือครูดรีมก็ทักทายไปได้ที่จิ้มลิงก์ Facebook ไปเลยนะที่ Facebook ทอฝันบรรไทยนะแล้วถ้าใครอยากจะเรียนการเขียนสไตล์ครูดรีมเนาะการเขียนระดับจิตวิญญาณอย่างนี้ก็ เข้าไปใน Facebook ก่อนอ่ะเดี๋ยวครูดรีมก็จะมีโปรโมทไว้นะเป็นสอนฟรี สอนคอร์สเสียตังค์มันมีแต่ยังไม่ได้ทำนะคอร์สเขียนสอนฟรีมาตลอดทุกรุ่นเนาะ ยกเว้นสอน private ตัวต่อตัวเงี้ยมี เสียตังค์เพราะว่าต้องช่วยเขาเลยอันนั้นต้องช่วยเขาทำให้เป็นเล่มอันนั้นเขาจะไปส่งสำนักพิมพ์ส่งอะไรกันเนาะ